นี่ก็จะมารีวิวขนมกระดาษและปากกาสลักกินได้นะคะ ก็คือกินได้ทั้งกระดาษกินได้ทั้งตัวปากกา มาลองกันว่ามันจะเป็นยังไง กระดาษก็จะออกแนวคล้ายๆ Post-it มีกลิ่นสตรอเบอรี่ อันนี้ใช้ยังไงวะ อ๋อ ใช้วิธีหลักการบีบ ชิมแบบ อร่อยอยู่ แผ่นเหมือนไอ้นี่มากเลยอะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่นบางที่ตามโบสถ์ศาสนาคริสต์อะเขาจะแจกกันให้กับพวกคนคริสต์อะที่บอกว่าขนมปังเป็นตัวแทนของร่างกายพระเยซู อันนี้ก็เอาท่านทามายะมาเป็นตัวแบบนะคะ ในการวาดรูป Drawing Sketch ไปเลย นี่นะคะก็ได้เป็นวาดแบบง่ายๆก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรามาทดลอง อ่ะ กินเลยแล้วกันอิตาดากิมาสมันจะนิ่มๆ แผ่นตัวขนมปังมันแบนก็ หวานหอมสตรอเบอรี่ กินควบคู่ยิ่งอร่อย จริงอร่อย ที่เขียนว่าก็ประมาณนี้แหละ ว่าแค่หนึ่งตัว นี่ไง อันนี้ภาพมันจะสะท้อน เธอรักฉัน ฉันรักเธอ ถ้าใครหาวิธีจีบสาวนี้ก็เอาอันนี้เลยก็ได้นะ แต่ระวังคนรับจะไม่รู้ตัว เผื่อเอากินเข้าไปก่อน ตอนนี้ก็มีขายอยู่ที่เซเว่นก็ไปซื้อกันได้ในราคา 48 บาท อร่อย